สวัสดีครับ ผมเด็กชาย Thammadon Rukthongdang จะมาส่งงานนำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สถานที่ที่ผมเลือกมาคือสนามช้างอารีน่าครับ ช้างอารีน่าหรือชื่อเดิมไอโมบายสเตเดียม ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามแห่งนี้มีความจุสาม สามหมื่นสองพันหกร้อย ที่นั่ง ถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดผู้คนทั้งในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงแฟนบอลทุกเพศทุกวัยให้มาที่นี่เพื่อชมสนามกีฬาฟุตบอลที่สวยงาม และได้มาตรฐานระดับโลก เมื่อเดินขึ้นบันไดมาเข้าสู่สนาม สิ่งแรกที่สะกดสายตา คือตัวสนามหญ้าพร้อมสแตนด์ฝั่งตะวันตกมีตัวอักษร ธันเดอร์แคสเซิล เด่นเป็นสง่าตัดกับพื้นหญ้าสีเขียว ตัวสนามเน้นใช้สีน้ำเงินทำให้ดูเรียบโก้และหนักแน่น โดยสามารถเดินชมและถ่ายภาพได้ทั้งหมด ยกเว้นห้ามเดินลงไปเหยียบหญ้าเพราะหญ้าคือหัวใจสำคัญของสนามฟุตบอล ต้องดูแลรักษากันเป็นอย่างดี สนามช้างอารีน่าโครงสร้างประกอบด้วยเหล็กและไฟเบอร์ สร้างด้วยงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท โดยเป็นเงินสนับสนุนของไอโมบาย และบางส่วนของนายเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสร และจัดเป็นสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย เป็นสนามที่ผ่านมาตรฐานสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศ สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย และสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ผ่านมาตรฐานสนามกีฬาระดับเอจากสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย และยังผ่านมาตรฐานระดับโลก จากสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศ และยังได้บันทึกลงกินเนสส์บุ๊คว่าเป็นสนามฟุตบอลในระดับฟีฟ่าแห่งเดียวในโลกที่ใช้เวลาก่อสร้างน้อยที่สุดในโลกคือ สองร้อยห้าสิบหก วัน โดยเคยใช้เป็นสนามแข่งฟุตบอลโลก ปี สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติปาเลสไตน์ สนามนี้มีทั้งหมด สี่ ชั้น โดยชั้นที่หนึ่งเป็นห้องแถลงข่าวและห้องสื่อมวลชน ร้านขายสินค้าที่ระลึก ห้องนักกีฬา ห้องพักผู้ตัดสิน ห้องปฐมพยาบาล และห้องประชุม ส่วนชั้นที่สองจะเป็นห้องจัดเลี้ยงใหญ่จำนวน สี่ร้อย ที่นั่ง ชั้นที่สามเป็นห้อง วี ไอ พี หก ห้อง และห้องจัดเลี้ยง หนึ่ง ห้อง ชั้นที่สี่มีห้อง วี ไอ พี จำนวน สิบห้า ห้อง โดยในส่วนอัฒจันทร์ฝั่งกองเชียร์นั้นมีเก้าอี้ที่นั่งเป็นสีน้ำเงินเกือบหมด แต่จะใช้เก้าอี้สีขาวตรงที่มีคำว่า ธันเดอร์แคสเซิล เป็นเก้าอี้สำหรับผู้นำเชียร์ทีมบุรีรัมย์ นอกจากภายในสนามแล้วมีส่วนประกอบบริเวณนอกสนาม ก็มีพื้นที่มากมายให้เดินเก็บบรรยากาศ รวมทั้งมีร้านขายของที่ระลึกสโมสรตั้งอยู่ด้านหน้าสนามตรงที่จอดรถและขายของที่ระลึกต่างๆ เช่น พวงกุญแจ หมวก เป็นต้น ซึ่งตอนนี้เสื้อและของที่ระลึกประจำสโมสรเลยกลายเป็นของฝากประจำจังหวัดบุรีรัมย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว